เราพาไปชมสวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเปิดให้ชมทุกวันครับ ตลอดทั้งปี นี่เป็นในกลุ่มของฟ้าละนำสิบ ก็ เริ่ม โรยไปแล้วนะครับ นี่เป็นต้นเฟิร์น เฟิร์นถูกฝนหน่อยหนึ่งครับช่วงก่อนเชียงใหม่ฝนลง ต้นเฟิร์นก็สดใสขึ้นสดใสขึ้นมา ที่จำชื่อไม่ได้เป็นเฟิร์นอะไร ออกดอกมากเลย ข้างบนก็จะเป็น ประเภทแวนด้า ซึ่งก็ดอกไปแล้ว เออ ปลูกง่ายครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เพราะมีความชื้นก็คือที่โป่ง ครับ เป็นพันธุ์อะไร เจอแล้ว สวยงามมากพันธุ์นี้ มีหนึ่งดอกหนึ่งช่อที่กำลังดอกอยู่ สวยงามมากครับ แต่จำชื่อไม่ได้ สี สีอะไรเนี่ย สวยงาม ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่อ ดอกเขาจะไป จุดสีน้ำตาล ชมพูนิดๆ นี่ดูใกล้ๆ นี่ยังทัน ยังทันได้เห็นหนึ่ง หนึ่งช่อ ซึ่งข้างบนนั้นคือไม่เห็นแล้ว คือบานไปหมดแล้ว น่าจะบานก่อน ก่อน แวนด้าอื่นๆครับ ซึ่งยังคง เนี่ย ไม่ทันเห็น ปลูกแซมกับต้นเฟิร์น ไม่ทันเห็นว่าคือดอกมีอยู่ ดอกเขาสวยมาก สวยมากจริงๆ จะจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไร ชมอย่างชัดๆครับ จุดน้ำตาล สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 กลีบ ดอก มีจุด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 สีน้ำตาล นี่ครับ สวยงามมาก เหลือช่อสุดท้ายที่ดอก ที่ทันเห็น รากเขาเป็นแบบนี้ เนี่ยปลูกง่ายๆ ครับ เป็นรากอากาศ ในในกลุ่ม ซึ่งเหลือดอกสุดท้าย จำชื่อไม่ได้ครับ เป็นพันไม้ที่สวย และเป็นตระกูลแวนด้า